ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 80,000 บาท คลิปนี้สาวก NQR 150 แรงม้าไม่ควรพลาดอย่างแน่นอน
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับที่ช่อง Max Motor Car เช่นเคยนะครับวันนี้เรามีรถ6ล้อนะครับเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับต้องบอกเลยว่ารถรุ่นนี้มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับเป็นรุ่นฮิตรุ่นยอดนิยมนะครับ ISUZU NQR 150 แรงม้านะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถ6ล้อขนาดกลางนะครับสวยๆไปไว้ใช้งานอยู่สักคันนะครับขอแนะนำรถคันนี้เลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็น ISUZU NPR 150 นะครับก็ นะครับพวกโบชัวพวกนี้อะไรก็เหลือครบหมดนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่สภาพ พร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้จะเป็น 150 แรงม้านะครับเดี๋ยวเรามาให้ชมสภาพ รถนะครับสภาพของตัวรถรอบๆคันกันนะครับก็ นะครับกระบะของรถคันนี้นะครับจะยาวอยู่ที่5เมตร50นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการนำไปบรรทุกใช้งานนะครับบรรทุกเยอะๆขนได้เยอะขอแนะนำตัวนี้เลยนะครับเพราะว่ามีความยาวนะครับสูงสุดของรถรุ่นนี้เลยอยู่ที่5เมตร50นะครับกระบะก็ เป็นกระบะ เหล็กนะครับแต่ว่าด้านข้างก็เป็นแผงไม้นะครับเป็นพื้นเหล็กแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่จะนำไปใช้งานนะครับก็กระบะสภาพสวยนะครับไม่ต้องทำอะไรอีกเลยนะครับหรือว่าหากลูกค้านะครับต้องการที่จะต่อคอกนะครับเป็นคอกบรรทุกนะครับเราก็ต่อคอกบรรทุกให้พร้อมกับการใช้งานเลยนะครับก็ลูกค้าก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะครับก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับก็ได้คอกเป็นคอกแป๊บปะปานะครับหนาอย่างดีเลยครับต่อใหม่ให้ทั้งคันเลยนะครับให้กับลูกค้าเอาไปพร้อมใช้งานเลย แล้วก็ เป็น เบรกนะครับพวกนี้ก็จะเป็นเบรกลมนะครับแบตเตอรี่เราเปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้ง2ลูกเลยนะครับ ยางนะครับเป็นยางเบอร์825นะครับยางเรเดียนสภาพดีทั้ง6เส้นเลยนะครับดอกยางยังเหลือเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับสภาพดอกยางเหลือเยอะทุกเส้นเลยนะครับ ข้างหน้าจะเป็นยางแม็กซิสนะครับอย่างดีเลย แล้วก็ ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูยางข้างหลังกันนะครับตัวนี้จะเป็นยางมิชลินยางเบอร์825เหมือนกันนะครับดอกยาง เหลือเยอะทุกเส้นเลยนะครับดอกยางเหลือเยอะๆเลยนะครับ ในส่วนของสภาพแคสซีนะครับสภาพแคสซีสวยเลยนะครับสภาพ แคสซีตัวนี้เป็น แคสซีขนาดใหญ่ตลอดทั้งเส้นเลยนะครับตั้งแต่หัวจรดท้ายจะมีขนาดเท่ากันนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถนะครับไปบรรทุกใช้งานหนักๆรถตัวนี้เหมาะเลยนะครับจบเลยนะครับเบรกเป็นเบรกลมเรียบร้อยนะครับ แต่เฟืองท้ายเป็นเฟืองท้ายเดิมนะครับ แล้วก็มีพวกแหนบก็เสริมมาอีกนิดหน่อยนะครับ ก็มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะมี ความกว้างของกระบะนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ2เมตร30นะครับตัวนี้ เป็นพวกไฟพวกอะไรพวกนี้เราก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับก็คือเอาไปให้ลูกค้าพร้อมใช้งานเลยนะครับสามารถเข้าตรวจสภาพที่ขนส่งให้ผ่านถูกต้องเลยนะครับ แล้วก็ มาดู ฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็สภาพโดยรวมนะครับสีสันของรถคันนี้ก็สภาพ ดีนะครับสภาพสีสันก็ถือว่าโอเคนะครับสีกระบะพวกนี้ก็ยังเป็นสีเดิมๆอยู่นะครับแต่ว่าสีหัวก็มีการเก็บมาแล้วเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราให้ดูสภาพ หัวนะครับสภาพหัวเก๋งของรถคันนี้นะครับ ก็สภาพภายในนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบ พวงมาลัย power นะครับพวงมาลัยเบาๆขับง่ายเลยนะครับเกียร์ก็จะเป็น 6 เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับมีระบบแอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์ข้างในครบหมดนะครับหรือว่าจะเป็นพวกสติกเกอร์นะครับตามจุดต่างๆก็ยังเหลือครบนะครับเป็นเบาะเป็นอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ขาดนะครับระบบเรือนไมล์นะครับหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟข้างไฟท้ายนะครับพวกนี้ก็ใช้งานได้หมดนะครับก็สามารถเช็คนะครับก่อนเข้าส่งมอบส่งเข้าโอนขนส่งอีกทีนึงนะครับ ก็สภาพโดยรวมนะครับสวยเลยนะครับรถคันนี้ มาชมสภาพของเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับ ก็หัวเบานะครับยกง่ายเลยตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์รหัส CH E1 150 แรงม้านะครับเครื่องยนต์แบบเทอร์โบนะครับรถรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันนะครับมีแอร์ พวกนี้ก็พร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มนะครับสังเกตดูตามจุดต่างๆสภาพเครื่องดีนะครับรถวิ่งรถคันนี้ผมขับมาจากสระบุรีนะครับก็เครื่องยนต์ปกติดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับเป็นพวกระบบความร้อนนะครับหรือว่า ระบบเบรกพวกนี้ก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับเครื่องไม่มีดันไม่มีไอนะครับน้ำในหม้อน้ำ หมุนเวียนเป็นปกติดีนะครับความร้อนขึ้นเป็นปกตินะครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูกันนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ ก็ น้ำมันนะครับไม่มีไอไม่มีดันนะครับ ก็สภาพเครื่องยนต์ดีเลยนะครับรถคันนี้ เป็นน้ำมันเครื่องของเหลวพวกนี้นะครับเปลี่ยนถ่ายเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้ ก็หม้อน้ำนะครับ น้ำไหลหมุนเวียนปกติดีนะครับน้ำไม่มีดันนะครับ สภาพเครื่องยนต์ผ่านเลยนะครับรถคันนี้ เครื่องดีนะครับไม่มีเยิ้ม จะมาทดสอบนะครับรีวิวการขับนะครับระบบเกียร์ระบบเบรกต่างๆนะครับยังสามารถใช้งานได้ ปกตินะครับทุกอย่างเลยนะครับ เป็นเกียร์ก็เข้าง่ายนะครับรถคันนี้ เกียร์2นะครับเข้าง่ายเลยนะครับ พวงมาลัยก็ power นะครับพวงมาลัยเบาขับ สบายเลยนะครับ ก็รถขับง่ายนะครับ เบรกก็เป็นเบรกลมแล้วเรียบร้อยนะครับเบรกถือว่าค่อนข้างที่จะอยู่ดีพอสมควรเลยนะครับ ก็โอเคครับรถก็ถือว่า ขับใช้ได้เลยนะครับรถขับดีเลย พวงมาลัยเบามากเลยนะครับรถคันนี้ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับก็โทรสามารถโทรเข้ามาสอบถามนะครับคุยรายละเอียดต่างๆกันกับพวกเราได้นะครับที่เบอร์โทร 0934737429 นะครับและเบอร์ 0926488897 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับรถคันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอฝากทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ